ได้ข่าวว่าพ่อบ้านเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นผู้มีอิทธิพลเป็นแบบว่าคนมีบารมีมีลูกน้องมีคนเคารพแต่พอบางทีออกมาจากคุกก็อาจจะเป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์เลยเหรอ
ถูก อันนี้คืออธิบายเลยซึ่งอยากจะบอกว่าอันนี้คือรายการที่เล่าไปอย่างคือรายการพี่นิกกี้ขยายความหลายคนชอบถามคอมเมนต์คืออย่างนี้คนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเขาจะมีอาชีพขับวินบ้างตกปลาบ้างหรือว่าก่อสร้างบ้างแต่คนพวกนี้เขาอ่ะจะมีการเตียนในเรื่องของการที่เข้าคุกหลายรอบ
เออ อืม อืม อ่ามีประสบการณ์มีพรรคเป็นพวก
มีประสบการณ์คือคุกแต่เขาแล้วเนี่ยคือหมายถึงว่าไปขโมยของไปหาเรื่องศาลก็จะตัดสินมันสามปีรับสารภาพก็จะเหลือปีหกอีพวกนี้เขาจะไม่สู้คดีเลยเขาจะรับเขาจะรับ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 จนอยู่มาสี่ห้าห้ารอบแล้วคือคนที่กูมาเจอเนี่ยก็คือคนเดิมๆ
อ่า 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 อ่าเจนสนามละ
เจ้าหน้าที่เดิมๆกูรู้แล้วว่าอันนี้เป็นแบบไหนอะไรยังไง
อืม อืมรู้ระบบหมด
กูจะทำระบบยังไงเพราะกูเคยอยู่กับพ่อบ้านคนนั้นมาก่อนรอบนี้กูเป็นพ่อบ้านได้แล้วเพราะกูรู้จักคนพวกนี้แล้วกูรู้แล้วกูต้องทำอะไรยังไงกูมีวิธียังไง
อืม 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 อ่าเข้าใจระบบหมด
ก็กลายไปเป็นพ่อบ้านพ่อบ้านนี้เขาก็จะ act art ทำตัวมีเงินแต่พอออกมาจากการที่เป็นออกจากคุกแล้วมันก็คืออีกโลกหนึ่ง
อืม อืม
ก็ขับวินทักมายืมเงินหนู
เอาเหรอ
ใช่ขอยืมเงินหน่อยจะไปซื้อของพวกอยู่ในคุกทำมึง act จังเลยวะเออเนี่ยพอแบบทักมาแต่หนูไม่เคยตอบเลยเพราะหนูไม่อยากคุยด้วยขับวินบ้างพอไปเจอก็อยู่บ่อตกปลาบ่อกุ้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยตกปลาขายบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม มันเป็นไปได้ไหมที่บางคนพออยู่ข้างนอกเนี่ยกว่าจะได้เงินแต่ละบาทมันลำบากเหลือเกินจนเขาเริ่มที่จะอยากจะกลับไปอยู่ในคุกตลอดอะเพราะอยู่อยู่ในคุกเป็นพ่อบ้านอาจจะมีช่องทางในการหาเงินแต่ออกมาขับวินขับอะไรเหนื่อยมันมีไหมที่แบบว่าเออเอ้ยกูอยู่คุกสบายกว่า
ไม่มี
มันยังไงอยู่ข้างนอกก็สบายกว่าเนาะ
คือแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะอีพวกเนี้ยมันรักครอบครัว
อิสรภาพดีกว่า อ่า
มันรักลูกมัน
อ่ารักครอบครัวนะพวกนี้
มันรักลูกมันหนูเคยถามตลอดมันมีเงินมันส่งให้บ้านมัน
อืม
มันอยากออกไปมันจะนั่งอีพวกเนี้ยอีพ่อบ้านเนี่ยมันชอบสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน
เอาละ
สวดเสียงดังด้วยสวดเหี้ยเลยอ่ะสวดเสียงดังแบบว่ากูต้องออกวันนี้หายตัวได้สวดแบบหายตัวได้อ่ะมันจะขอให้แบบครอบครัวมันอยู่ครบ
อ่า อ่าเราจะได้ยิน
รอมัน ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกพ่อบ้านเนี่ยอะไรก็ตามเนี่ยมันจะแพ้เดียวคือลูกกับเมียมัน
เลย อืม อืม
มันจะให้อยู่สองอย่างลูกกับเมียมันแค่นั้นแม่มันไม่ค่อยห่วงหรอก
อ่า อ่า
มันจะห่วงกับเมียมันกับลูกมันแค่นั้น
อ่า
สุดท้ายแล้วพอหนูคิดนะมันก็ไม่อยากอยู่หรอกต่อให้มันหาเงินได้ยังไงมันคิดว่ามันอยู่ข้างนอกมันได้อยู่กับลูกได้ได้อยู่กับเมียแบบมีความสุขมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออเคยถามอยู่ว่าพี่เข้าคุกมาห้ารอบอะเพราะอะไรหาเงินง่ายหรอเพราะไม่ใช่คือข้างนอกอะเขาเหมือนแบบว่าเขามีความคิดที่ว่าเขาติดคุกไม่นานยังไงเขาก็ได้ออก
อืม อ่าอยู่กับเมีย อ่า อืม อืม อ่า
ปีนึงมันแป๊บสำหรับเขา
แป๊บแป๊บ
อืมเขาเลยแบบว่าเอ้ยหรือเราคิดว่ากฎหมายไทยมันอาจจะยังไม่แข็งพอหรือเปล่ากับพวกคดีพวกนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อย่างขโมยของเขาอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องขโมยของอะพี่ก็ต้องหาเลี้ยงครอบครัวเพราะเมียพี่อยากได้แบบนู้นพี่ก็อยากเห็นลูกอนาคตที่ดีของพี่
อืม อ่า
พี่ก็เลยต้องขโมยของอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ติดคุกแป๊บเดียวพี่ก็คิดอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ก็ได้ออกมาเดี๋ยวมีอภัยนู่นนี่นั่นพี่ก็คิดว่าได้ออกมา
อืม อืม
คนเรามีความคิดต่างกันไปไงพี่นึกออกปะ
อ่าเป็น mindset แบบนี้
มันโดนคดีเล็กๆปีสองปีมันลองให้มันโดนคดีใหญ่ๆสิ
อ่า ถ้าเกิดติดแบบ
โห หัวโหลนแน่นอน
สามสิบปีสี่สิบปีถึงแม้ว่าในคุกเนี่ยเราจะมองว่าเป็นที่รวมของคนทำผิดหรือเป็นแก๊งหมู่โจรเนี่ยแต่ที่ในคุกนี่เขามีจรรยาบรรณค่อนข้างสูงถ้าเราแบบไปทำคดีข่มขืนเลยมา
อืม เออ
อันนี้คือเขาจะเล่นเราเลยใช่ไหม
คืออย่างนี้จะเล่าให้ฟังคือคำถามเราที่แล้วเนี่ยเขาถามว่าอ้าวแล้วไปรู้สำนวนคดีเขาได้ยังไง
อ่าเออเรารู้ได้ไง
คือเราเข้าไปเนี่ยคือทุกคนเนี่ยมันจะเป็นผู้ต้องขังก่อนฝากขังพอครบแปดสิบสี่วันเนี่ยตำรวจจะไม่สั่งฟ้องเรามันเป็นขั้นตอนของตำรวจแปดสิบสี่วันนี้ตำรวจเขาจะขอฝากขังแปดสิบสี่วันปุ๊บวันแปดสิบห้าเนี่ยเกินชั่วโมงแล้วไม่ได้นะเขาจะประกาศชื่อเราเราต้องออกจากเรือนจำเลย
อ่า อืม อ่า อืม อืม
บางคนออกไปไม่ถึงสองนาทีโดนจับหน้าคุกบางคนออกไปได้สองวันตำรวจจับกลับเข้ามาที่เดิมเพราะตำรวจทำสำนวนไม่เสร็จ
อืม อืม อ่า
แต่บางคนเนี่ยพอครบแปดสิบสี่วันเนี่ยเขาจะประกาศรายชื่อออกศาลชื่อนี้ออกศาลเพื่อไปรับสำนวนคำฟ้องวันนั้นเราไปรับเนี่ยศาลก็จะบอกว่าเราคุณมีฐานความผิดอะไรบ้าง
อ่า อ่า อ่า
เขาจะเขียนมาละเอียดเลยอย่างสมมติว่าคดีคนที่ทำพวกทำคลิปนายคนนี้ได้มีการเอาอวัยวะเพศใส่ในทันทวารหนักของเด็กชายที่ชื่อนี้อายุสิบสามปีเขาจะเขียนรายละเอียดอย่างนี้เลยคือในสำนวนเด็กหญิงคนนี้ได้มีการขโมยของที่เซเว่นสาขานี้มีอะไรกี่เขาศาลก็จะเขียนมาเลยทำความผิดตอนนี้เราก็จะมาต่อสู้กันว่าคุณจะรับสารภาพหรือว่าคุณจะสู้ตามข้อที่เขาแจ้งมาอัยการแจ้งมาให้เราตอนนี้เวลาเราได้กับรับแรกเนี่ยคือการรับคำฟ้องและนัดต่อไปเนี่ยเป็นการนัดพร้อม
อืม โอ้ อ่า ละเอียด อ่า อืม อ่า
ถ้านัดพร้อมเนี่ยจะรับสารภาพเลยก็ได้พอนัดพร้อมเสร็จถ้าเราจะสู้ต่อไปเป็นการนัดสืบพยานสืบพยานเสร็จนัดตัดสิน
อืม อ่า อืม
มันจะเป็นแบบนี้ถ้าคนสู้คดีแต่ถ้าไม่สู้คดีเนี่ยคือรับเลยตัดดีตัวเลขเลยรอวันกลับบ้านเลยรออภัยเลยแค่นั้นคือจบทีเนี้ยก็เขาก็จะมีใบมาพอรับคำฟ้องมาก็จะมีใบมามันเก็บไปไหนไม่ได้แล้วมันเก็บได้แค่สองที่ล็อกเกอร์กับใต้หมอนหมอนเนี่ยก็ต้องมาทำความสะอาดเขาก็ไปเจอว่าเอ้ยเนี่ยเป็นคดีที่แบบว่าเอาหลานตัวเองว่ะอะไรเงี้ยเป็นคดีเดียวที่เขาเนี่ยจะเหมือนแกล้ง
มีขั้นตอน อืม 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 อ่า อ่า อืม เขาจะคนคุกจะรับไม่ได้เลยใช่ไหมเรื่องข่มขืน
เออคนคุกจะรับไม่ได้ถามว่าทำไมรับไม่ได้หนูก็ตอนเราเคยดูก็คิดว่าเขาน่าจะเป็นคดีที่มันโหดที่สุด
อ่ามันก็เฮี้ยจริง
ซึ่งคนเราอยู่ข้างนอกก็ยังรับไม่ได้นะการข่มขืนอะมันเป็นการคือ
เออใช่แล้วหลานตัวเองด้วย
ขืนใจขัดใจคือหลานตัวเองเหมือนประมาณว่าล่อเนี่ยเงินร้อยหนึ่งมันไม่เท่ากัน
อ่า
ร้อยหนึ่งเราอยากได้กินขนมเราอยากได้อะไรเงี้ยเด็กอาจจะแบบได้แบบไปซื้อขนมไปกินข้าวไปเล่นกับเพื่อนร้อยหนึ่งแบงค์ร้อยมันเยอะนะตอนเด็กๆอ่ะก็ล่อเอากับหลานตัวเองเจ็ดครั้งก็โดนเข้ามาก็เพิ่งอายุคุณลุงเยอะแล้วก็โดนตีบ้างโดนอัดถั่วดำผ้าห่มอะไรเงี้ยเขาก็ไปชุบน้ำให้ตะลุงนอนหนาวอัดถั่วดำคือหมายความว่าไม่ได้ไปเอาคุณลุงนะเหมือนเอาเท้าเนี่ยไปเล่นที่เยอะที่ไข่เขาดัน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 แล้วก็ดันน้ำค่ำแตกเขาก็ลากพื้นอย่างเงี้ยลากตะลุงนี่เล่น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 จนตะลุงบอกไม่ไหวหลายคนถามว่าเจ้าหน้าที่ทำอะไรอยู่คือเอาตรงๆปะเจ้าหน้าที่อ่ะมีแค่ห้าคนแต่กับมีคนเป็นพันคนเขาก็อาจจะไม่อยากจะมายุ่ง
อ่า อ่า อืม อืม อืม
หรือเขาอาจจะคิดว่าอีพวกนี้มันสมควรที่จะโดนรับอยู่แล้ว
อ่า อืม
เพราะการข่มขืนหลานหนูรู้สึกว่าการข่มขืนไม่ต่อให้หลานหรือยังไงก็ตามอ่ะ
มันไม่โอเค อืม
มันควรที่จะโดนอะไรที่มันเด็ดขาด
อ่า
โอ้ไม่ใช่แค่แต่คุกเอ้าปีมันไม่ใช่
อืมก็คือเขาก็จะมี
อืม
เขาก็จะมี
เอออย่างนี้เลยเตะหน้าเตะอะไรเลยนี่แค่แก่ๆนะเขายังทำไม่เยอะนะลองเป็นหนุ่มๆดิโอ้โหหนูจะบอกเลยว่า
เอาเหรอ เคยเห็นไหมที่แบบเขาโดนโดนอะไรหนักที่สุดที่หนูเคยเห็น
เละเลย คือที่หนูเห็นแค่คุณลุงแก่นี่แหละแต่หนูก็เคยถาม
อ่า
หนูเคยถามคนที่เขาอยู่มานานแล้วหนูถามว่าพี่หนูอยากรู้คดีคดีนึงคดีที่เขามีการข่มขืนและโยนทิ้งอ่ะคดีนี้คดีดังเลยเยอะๆพูดได้
เออเออ อืม อ่า
โยนทิ้งบนรถไฟ
อ่า
พี่เชื่อป่ะเขาโดนอะไรบ้างรู้ป่ะ
โดนอะไร
หนึ่งไม่ข้าวไม่ได้กิน
อืม
โดนตี โดนแบบว่าเหลาๆแล้วว่าเอามาข่วนบ้างเอามาแทงหลังบ้างอะไรเงี้ยคือโดนลวนลามเลยแล้วยิ่งสมัยนั้นโลกโซเชียลมันยังไม่มีอ่ะเขาบอกโอ้โหโดนจนแบบว่าไอ้ฉันอยู่ไม่ได้อ่ะ
อืม อ่า อืม
แล้วข่มขืนแล้วฆ่าเขาอ่ะ
อืม
เขาบอกเขารับไม่ได้เขาบอกลองคิดว่าเป็นลูกมึงดิ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่รู้ความคิดเขาเป็นอะไรไงเนาะแล้วก็แบบมีพวกวัยรุ่นบ้างเนี้ยแบบเอากับแม่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นพิการติดเตียงก็โดนโดนเตะเสยหน้ามันจะเตะเสยคางอีพวกพ่อบ้านเขาเตะเขาไม่ได้อะไรเงี้ยเขาอยากให้ดูว่าเขาเป็นใหญ่เขาเตะหน้าเตะตาให้แตกอะไรอย่างเงี้ยเตะหน้าเตะตาแตกแล้วอีพวกนี้ก็ไม่กล้าพูดว่าอีพวกนี้เตะหน้า
อืม อืม อืม
เวลาเขาจะให้เราไปสถานที่เป็นแบบพบในการรักษาแผลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ไม่กล้าฟ้อง
เออก็บอกลื่นล้มอะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะมันกลัว
อืม เดี๋ยวออกมาก็โดนอีกถ้าเกิดว่าไปฟ้องเขา
ใช่โดนอย่างเงี้ยแหละโดนแกล้งบางทีแบบว่าให้
วนไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม
ให้ซักผ้าให้อะไรเงี้ยอยู่อย่างนั้นข้าวก็ได้กินข้าวหลวงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้กินแบบไม่มีใครอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม โอ้แสดงว่าคดีที่คนเกลียดที่สุดก็คือพวกข่มขืน
ใช่
อันนี้คือเกลียดที่สุดละ
ที่สุดแล้วแล้วส่วนมากคดีที่หนูเห็นในคุกก็จะมีบัญชีม้ามีเว็บพนัน
อืม
มีคอลเซ็นเตอร์ลักขโมยมีทำลายร่างกาย
อะไรเยอะที่สุด ในในคุก
คอลเซ็นเตอร์กับบัญชีม้าอันดับหนึ่งการอยู่ในคุกคือบัญชีม้า
อ๋อเหรอ เหรอ
ใช่บัญชีม้าเนี่ยจะเป็นบัญชีที่แบบว่าเขาหนูเรียนจะได้ฟังเลยเตือนภัยทุกคนเลยอันนี้คือเรื่องนี้ดีมากหนูเคยถามเรื่องคอลเซ็นเตอร์
อ๋อ
คอลเซ็นเตอร์เนี่ยเวลาเขาโดนจับมาเนี่ยเขาจะโดนแบบว่าผู้ร้ายข้ามชาติอ้างยี่ซ่องโจรอะไรเงี้ยคดีที่เขาโดนมานะแล้วมันเป็นคดีที่หนักมากหนูถามว่าทำกันยังไงอะ
อืม อืม
อยากรู้เขาบอกบางคนอะไปแบบตั้งใจ
อืม
และบางคนไปแบบไม่ตั้งใจเขาจะไปประเทศเพื่อนบ้านเราพอประเทศเพื่อนบ้านเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเป็นกลุ่มของคนต่างชาติจะเป็นตึกแถวเลยจะมีทั้งหมดสามชั้น
อืม
สามชั้นแรกเอาไว้ทำงานอีกสามชั้นบนเนี่ยเอาไว้ให้พนักงานเนี่ยพัก
ที่อยู่อาศัยเลย
ที่อยู่อาศัยมึงหนีกลับไม่ได้ถ้ามึงหนีกลับนะโดนตอกมือ
เฮียนี่คือเราไปเที่ยวในฐานะนักท่องเที่ยวแล้วเขาก็ลักพาตัวเราไปทำงานเลยเหรอหรือยังไง
รับสมัครงาน
อ่า
ใครอยากหารายได้เดือนละสองหมื่นสามหมื่น
อ๋อ
นั่นคนที่ไปคือคนที่ร้อนเงินหมดเลย
อ่าแต่เรารู้ใช่ไหมว่าเราไปคอลเซ็นเตอร์หรือเรายังไม่รู้
คนนี้ คือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หนูว่าคนรู้
อ่า
อยู่แล้วแบบประเทศนั้นก็รู้อยู่แล้ว
อ่า
อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อนพาไป
อ่าไปแบบงง
เดี๋ยวว่าวันนี้กูรู้ร้อนเงินเนี่ยกูอยู่ในหอกันเนี่ยกูร้อนเงินหมดแล้วห้าคนอีเนี่ยรู้แล้วมึงไปกับกูสิมีงานให้ทำ
ๆอ่า อ่า อ่า
พอข้ามไปอีบางคนที่มันรู้อ่ะมันจะตั้งใจทำ
อืม
พอตั้งใจทำเนี่ยมันจะเป็นคนโปรด
อ่า
ของเขาอีพวกอาเจกเนี้ย ให้ทีแสนสองแสนนะ
โอ้
ได้ทีแสนสองแสน
ก็คือ
คุณสามารถกลับไปบ้านได้
คือโทรโทรโทรหลอกเงินคนได้แหละว่างั้น
หลอกคนทีเนี้ยแต่ถ้าอีพวกกลัวเนี่ยมึงจะหนีหรอ
อ่า
มึงโดนตอกมือโดนขังอยู่ในห้อง
อืม
โดนน้ำสาดน้ำร้อนสาดอะไรอย่างเงี้ยทรมานจนมึงต้องยอมอ่ะ
โดนทรมานเลยเหรอ อืม
หนีกลับไม่ได้หนีกลับโดนเลยขังอยู่ในห้องอย่างนั้นแต่ถ้าคนไหนอะที่เป็นลูกรักมันอะมันจะให้กลับบ้านได้เพราะถือว่าไว้ใจมันจะให้แบบถือโทรศัพท์โอนเลย
อืม อ่า อ่า
วิธีถามว่าที่ขั้นตอนทำทำยังไงคือหนึ่งมันจะโทรสายแรกก่อน
อืม
สายแรกเนี่ยมันจะโทรเป็นแล้วแต่ต่างๆแล้วถามว่าข้อมูลจากไหนอะ
อืม
ก็ไม่ได้ข้อมูลจากใครหรอกก็คนจากประเทศบ้านเรานี่แหละ
อืม
ที่เขาต้องการแบบย่ำยี
อืม
ก็ได้ข้อมูลจากตรงนั้นมาเพื่อแลกกับเงินคนที่ทำงานราชการต่างๆนี่แหละมันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะพี่ภูมิต้องเข้าใจด้วยทีเนี้ยเขาก็ส่งต่อสายแรกโทรพอสายแรกโทรแต่เนี่ยพี่ครับผมเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากร
อ่า อ่า อืม
ผมเป็นเจ้าหน้าที่นี่เป็นนู่นนี่นั่นคุณจะต้องแบบเออทำแบบนู้นแบบนี้นะถ้าสายแรกหลอกเงินได้คือจบแต่สายแรกสายที่สองเนี่ยยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งอยู่เนี่ยจะโยนไปให้สายที่สองสายสองคือชั้นสอง
อืม อ่า อ่า
สายสองชั้นสองเนี่ยจะเป็นพวกเจ้าหน้าที่
อืม
เล่นบทเป็นเจ้าหน้าที่แล้ว
อ๋ อ
ว่าใครที่ทำงานเก่งเราจะได้บทเจ้าหน้าที่พยาบาลแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เป็นตำรวจอะไรอย่างเงี้ยเป็นคอตำรวจเป็นคนที่พนักงานธนาคารคอยให้แบบสวัสดีค่ะธนาคารกับนี่นี่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยนะเออเพื่อเป็นแบบว่าเสียงเสียงไปมีข้อมูลตึ้ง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 เพิ่ม
อื ม อ่านะ อ่า เพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับเหยื่อ
ใช่แต่นี้ไม่เชื่อเนี่ยชั้นสามเนี่ยจะเป็นวิดีโอคอล
โอ้มีวิดีโอคอล
วิดีโอคอลคือการใช้ เอ ไอ ในการที่ให้คนได้เห็นว่าน่าเชื่อถือ
อ่ากำลังคุยอยู่กับเจ้าหน้าที่รัฐจริงๆนะ
เจ้าหน้าที่ใช่
คุณต้องอย่างนี้นะครับไม่งั้นเดี๋ยว
ถูกต้อง
เงินของในบัญชีจะโดนอายัดนะครับ
ถูก
กำลังมีคนกำลังจะพยายามโกงเงินอะไรประมาณนี้เลย
ใช่ค่ะ สาขาอันนั้นแหละก็จะเป็นชั้นสามชั้นสามเนี่ยก็คือจะได้จบแล้วจะเป็นอย่างนี้ซึ่งถ้าชั้นแรกไม่ได้เขาจะโยนไปชั้นสองชั้นสองไปชั้นสาม
อืม
แต่ถ้าคนที่รู้ทันชั้นแรกมันก็ด่าแล้วมันก็จบไปมันก็บอกว่าเคยโดนด่ามันก็โดน
อ๋อ
มันก็โดนด่าไปแล้วถามว่าแล้วมึงทำไปทำไมวะมันบอกว่ามันไม่มีเงินก็เลยถามนะว่าถ้าเป็นพ่อแม่มึงไม่กลัวหรออย่างเงี้ยบอกว่าตอนนั้นมันคิดอะไรไม่ได้แล้วแต่นางก็รู้ว่านางผิดนางก็เลยหนีกลับพอนางเวลาที่ดีหนูทำแล้วหนีกลับมึงหนียังไง
อืม อืม อ่า อืม
เวลาหนีกลับนะมันบอกว่าอย่างนี้เลยคือขอไปกินข้าว
อืม
แล้วโทรศัพท์อ่ะคือเราต้องแอบเล่นมันจะมีคนที่แบบว่ารับจ้างส่งคนไทยกลับบ้าน
อืม อืม
ก็ต้องดีลกับเขาคนละ สองพันห้าร้อยก็นั่นแหละเขาก็จะพากลับมันต้องรีบวิ่งพออยู่ข้าวแล้วรีบวิ่งเลยอ่ะต้องดูจังหวะที่ว่าเพื่อนที่มาทำงานดีๆอ่ะวันนี้ไอ้ไอ้หัวหน้ามันอยู่ไหมถ้าไม่อยู่อ่ะคือต้องหาจังหวะแล้วก็วิ่งกลับบ้าน
อืม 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 อืม
พอวิ่งมาก็มาแจ้งความพอแจ้งความเสร็จแล้วเพื่อนใช่ไหมคนที่โดนหลอกอ่ะเขาก็จะไปแจ้งความว่าเนี่ยเราเราโดนหลอกมานะอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะตามสืบแล้วว่าชื่อบัญชีนี้เป็นบัญชีใครก็มีทั้งบัญชีม้ามีทั้ง
อืม อืม
call center ที่เคยได้ไปทำงานที่นู่นเขาก็จะสืบสาวแล้วเรื่องตำรวจเขาก็จะเก่งอยู่แล้วตรงเนี้ย
อืม อืม
ก็จับไปต่อให้เรากลับมาแล้วเราแจ้งความว่าเราโดนหลอกทำงานจริงตำรวจเขาก็ไม่ฟังนะ
อ๋อเหรอ
เขาก็จับหมดเลย
โอ้
จับหมดคุณก็คือมีฐานความผิดเพราะว่าถือว่าคุณลงมือทำแล้ว
โอ้
ใช่แล้วส่วนมากบัญชีม้าน่าจะเป็นพวกตอนโควิดเยอะมากเขาอะรับเปิดบัญชีม้าโดยไม่รู้เห็นอะไรเลยจนกระทั่งวันที่รับคำฟ้องเขาบอกเขารับสารภาพเลยเพราะเขาไม่มีทางแนวสู้คดี
อืม อืม
ทนายก็บอกอาจารย์ลุงก็รับไปเลยสิเพราะเขาเป็นทนายศาล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาไม่ทำงานให้ใครฟรีอยู่แล้ว
อืม
คนทำงานฟรีมันไม่มีหรอกพี่บนโลกความเป็นจริงนึกออกไหมทุกคนหวังผลประโยชน์หมดต่อให้จะดูดีแค่ไหนก็หวังผลประโยชน์ทุกคนหนูกล้าพูดไม่มีใครยอมเหนื่อยฟรีเพื่อจะไม่ได้อะไรลุงก็รับสารภาพเขาก็เลยรวบเลยรวมฉ้อโกงประชาชนเก้าสิบปี
อืม อืม โอ้ ไม่ได้ออกมาแล้วมั้งเนี่ย
คือก็ต้องรอดูอะว่าอย่างครับคุณลุงก็จะอุทธรณ์ได้หรือเปล่าจะไปขั้นตอนต่อไปได้เปล่าเชื่อว่าลุงไม่ได้ทำหรอกแต่คุณลุงก็จะไม่รู้เรื่องแกก็เอารับสารภาพหรือสู้ศาลเขาก็ถามรับสารภาพครับ
อืม ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกไม่รู้เรื่องหรอก อืม
ก็โดนรวบไปเลยทีเดียวเก้าสิบปีเพราะฉะนั้นในบัญชีมันต้องสู้ออกมา ว่าเราเป็นแค่บัญชีม้าจริง
อันนี้ก็ต้องบอกกับเด็กๆด้วย
ๆใช่
ว่าเด็กๆมันไม่มีความรู้
อย่าไปเลยอย่าไปให้ใครยุ่งกับบัญชีเราเด็ดขาดแม้กระทั่งเพื่อนสนิทคนไว้ใจส่วนมากแฟนอีก
อืม นะแฟนนะตัวดี
แฟนยืมก่อนขอยืมไปก่อนที่รักนั่นแหละตัวดีเลยให้ทุกคนดูแล้วรู้ว่าอย่าไปให้ใครยุ่งบัญชีเรามันเข้าคุกได้เลย
อืม คือเอาจริงๆนะไอ้บัญชีม้าเนี่ยในวงการบันเทิงอ่ะสมัยก่อนอ่ะใช้กันเยอะมากนะอันนี้คือพี่ขอพูดเรื่องนานมาแล้วคือสมัยก่อนมันก็ว่าเออเวลาเราไปรับงานพิธีกรหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
เราอาจจะบอกเฮ้ยเราจ่ายภาษีเยอะแล้วคนในวงการเขาจะบอกเออมึงก็เนี่ยมีแฟนมีเพื่อนแฟนมึงก็ให้เขาสองพันแล้วก็ไปเปิดบัญชีแล้วก็มึงก็เอาบัตร เอ ที เอ็ม กับตัวสมุดบัญชีของมึงเลย
อืม
เวลาไปรับงานพิธีกรอ่ะสมมติสามหมื่นห้าหมื่นเราก็รับด้วยชื่อของบัญชีม้า
ค่ะ
สมัยก่อนเขาทำกันเยอะโอเคตอนเนี้ยมันไม่มีใครทำกันแล้ว
อืม
มั้งกูไม่รู้กัน <laughs> ไม่ได้อยู่ในวงการที่นี้แล้วแต่ว่าใครที่มาขอเปิดบัญชีให้หน่อยเนี่ยให้สองพันให้ห้าพันอย่าเด็ดขาดนะครับเพราะถ้าเกิดโดนเหมารวมคดีไป่
ใช
ไปฉ้อโกงชาวบ้านไอ้เหี้ยหัวโตอยู่ในคุกเลยนะ
ดูบอกเลยว่าคือที่สุดแล้วเรื่องของบัญชีม้า
เลอมันเป็นแบบตอนนี้คือสมัยก่อนมีกันเยอะสมัยนี้คือเข้าคุกกันเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมบัญชีม้าเนี่ยคือนอนคุกกันเต็มเลยเหรอ
คือโอ้โหพี่เกือบครึ่งหนึ่งอ่ะเพราะว่า
ครึ่งหนึ่งบัญชีม้า
เกินครึ่งอ่ะ เพราะบัญชีม้าเยอะมากแล้วก็ลองลองมาก็จะเป็นบัญชีเออบัญชีม้าเนี่ยคืออันดับหนึ่งเรื่องของการติดคุกเยอะที่หนูอยู่นะอันที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของการลักขโมย
อ่า อ่า
ลักขโมยเนี่ยก็ลองมาแล้วก็จะมีในเรื่องของเว็บพนัน
อ่า
เออว่าเจ้าของเว็บพนันเนี่ยพอเราเข้าไปเขาเป็นสมเด็จอยู่แล้วว่าเขามีเงินอันนี้หัวสมเด็จก็จะมีการทำร้ายร่างกายถึงความเจ็บความร่างกายถึงแก่ความตายอะไรเงี้ยเขาก็จะแยกออกไปแล้วก็จะมีแบบว่าฉ้อโกงประชาชน
อ่า อ่า อืม อ่า
แล้วก็ฉ้อโกงธรรมดาอะไรเงี้ยก็คือจะอยู่ในหมวดตรงเนี้ยกระจุกที่หนูอยู่อ่ะเออ
อ่าตรงนี้จะเยอะสุด ยาเสพติดตอนนี้ไม่ค่อยเยอะแล้วใช่ไหมหรือว่าในแดนของหนู
คือยาเสพติดเขาแยกออกไป
อ๋อไปอีกแดนโอเค
คือจะอยู่บำบัดคือที่หนูอยู่เนี่ยจะมีคลองเปรมมีบำบัดมีขังหญิงแล้วก็พิเศษกรุงเทพจะอยู่ในพื้นที่เดียวกันร้อยกว่าไร่
อ่า อ่า